สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มานครนายกนะครับ มาบ้านอ้ายนะครับผม เหลียวมาเห็นควายนะครับ เหลียวมาเห็นควาย เหลียวมาเห็นตัวหนึงนะครับ ตอนเหลียวมาก็เลยย่างมาเบิ่งนะครับ ห่างประมาณจักเกือบครึ่งกิโลนะครับ พามาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้านครนายกนะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครนะครับ แมคโครแถวเส้นก่อนฮอดโรงเกลือนะครับ มีทั้งหมดสี่โตวนะครับ ผมให้เบิ่ง อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็สิประมาณปีนะครับ ปีบ่เกินนี้นะครับ อู้ เนื้อหนังอ้วนตึ๊บเลยครับนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นหญ้าขนเลยนะครับ ควายสมบูรณ์นะครับ หญ้าสมบูรณ์ บ่ต้องมีหัวอาหารก็สมบูรณ์นะครับ คันหญ้าสมบูรณ์ ผมจะพามาเบิ่งควายผู้น้อยตัวนี้นะครับ โอ้ เนื้อหนังดีนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นมีหม่องเลี้ยงจั่งซี้ก็เพิ่นมามัดไว้ สวยๆ จักหน่อยเพิ่นก็เอาไปนอนน้ำนะครับ แล้วก็ไปนอนน้ำ ลงน้ำ แล้วก็ไปนอนในฮ่ม โอ้ ตัวนี้น่าสิสายเลือดบ่ธรรมดานะผมว่า ตัวนี้นะจะมีสายที่ดีอยู่นะครับเนี่ย พันธุกรรมดีอยู่นะครับ เบิ่งจากลักษณะนะครับ เนื้อหนัง แข้งขานะครับ เบิ่งอกบักพร้าว ควายก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ ผมว่าสิเป็นอ้ายตัวนี้แหละ เนี่ย แม่เขาอยู่ข้างหลัง คิดว่านะครับ เพราะว่าบ่เห็นเจ้าของ อันนี้ลูกตัวแม่นะครับนี่ บ่รู้ว่าพ่อใดนะครับ แต่ว่าแข้งขาบักใหญ่นะครับนี่ เบิ่งแข้งขา เบิ่งลักษณะ มาดีนะครับตัวเนี้ย ผมว่าพออาจสิ ดังอยู่นะครับ มีสายเลือดดังอยู่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เอกลักษณ์ครบนะครับ ควายสามอ่องนะครับ ขวัญหน้าก็ดีนะครับ อู้แข้งขาบักใหญ่นะครับตัวนี้ อันนั้นแม่เพื่อนนะครับ แม่น่าจะเป็น มี สายมูล่านะครับ เลือดผสมมูล่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งกันหามันลูกตัวนี้ครับ ผมเบิ่ง โอ้ตัวนี้ก็ ลูก ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกตัวไหน เพราะว่าควายสองตัวนี้นะสิไล่ๆกัน อ๋ออันนี้ควายสาวท้องแรกนะครับ เป็นอย่างคือว่าควายสาววะติครับ เพราะว่าบ่มีห้อยดูดนมนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณสูง130นะครับนี่ แม่นี่130นะครับ โอ้ผมมักลูกตัวนี้นะครับเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ย งามหลายนะครับ ก็ แม่ซ้ำนี่ก็อยู่ที่การส่งลูกนะครับขั้นส่งลูกดีก็ฮอด140กว่า150ก็อยู่ที่น้ำเลี้ยงน้ำนะครับขั้นมีหัวอาหาร เสริมก็ฮอดนะครับ ใส่พอที่ให้ลูกไปทางความสูงนะครับ ปรับแก้เรื่องความสูงก็ถือว่าโอเคนะครับ ลักษณะดีนะครับ ก็ เตี้ยก็จริงนะครับ แต่ว่า อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับเนี่ย ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ควายยัง ท้องแรกอยู่นะครับ ยังบ่ โตเต็มที่เที่ยน่าสิอาจได้กว่านี้อีกจักหน่อยนะครับ สายพัฒนานะครับบ่ผิดหวัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่ตัวน้อยนี่นะครับ นี่นะครับแม่ตัวน้อย เป็น ลูกผสมมูล่านะครับ ก็ถือว่างามนะครับ เบิ่งหาง หางยาวนะครับ หางยาวพ่วงหางใหญ่ เขาก็เริ่ม สิมาทางไทยเดนะครับ แต่ก็ยังบ่หลาย เลือดยังเป็นเลือดมูล่าหลายกว่านะครับ หลายกว่า 50% แน่นอนตัวนี้ เพราะว่าเบิ่งเขานะครับ โค่นเขาลงไปเป็นมูล่าอยู่ วงเขากับทางมูล่านะครับ เบิ่งผิวนะครับ เบิ่งผิวกับทางมูล่านะครับ แต่ว่าคอขาก็เริ่มมีขาวมาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเบิ่งผลงาน ผลงานนี่ ผมว่า <laughs> เกินคาดนะครับ ออกมาเป็นไทยชัดเจนเลยนะครับ แม่มูล่านะครับ ใส่พอไทย ให้ลูกไทยออกมาชัดเจนนะครับ โอ้อากาศดีนะครับ อ้วนตึ๊บนะครับนี่ โอ้ขาบักไงบ่ผิดหวังนะครับนี่ หัวมงท่องเลยนะครับนี่ ให้ลูกดีนะครับ พ่อผมว่าพ่อน่ะสิเป็นพ่อดีอยู่ สามอ่องนะครับ ขาอู้ขาใหญ่นะครับ ควายกับประมาณ4 เดือนนะครับ 4-5 เดือนบ่เกินนี้กะเบิ้งคลิปนี้กะเบิ้งเป็นบรรยากาศนะครับ เพราะว่าผมบ่เห็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าเพื่อนอาจจะเอามาล่ามไว้นะครับ น่าจะสวยๆใครที่มาเอาลงน้ำนะครับบรรยากาศดีนะครับแม่นี่ก็ท้องใหญ่แล้วผมว่าอาจจะ 6-7 เดือนนะครับผู้ใดมีทุนหน่อยก็เริ่มต้นจากซ้ำนี่ก็บ่ผิดหวังนะครับเนี่ยแต่ว่าราคาช่วงนี้ก็ที่สูงแน่นะครับลักษณะดีนะครับ ผิวพรรณก็โอเคนะครับ ต้องรอติดตามลูกนะครับ ว่าผลงานที่เป็นจังไดนะครับ ก็เป็นแม่ไส้น้อยเลยล่ะ หาง พุ่มหางเป็น อะไรนะ ผมเบิ่งดีๆกัน ผมบ่แน่ใจว่าหางขาดบ่นะครับ แต่ต้องเบิ่งดีๆนะครับ ต้องเบิ่งปลายหางนะครับ เพราะว่าเห็นช่วงหางมันสุด ผิดปกติ โอ้ หญ้าดีนะครับนี่ เลี้ยงสำบายเลยนะครับ มาปล่อยไว้ซื่อนะครับ หม่องเลี้ยงนี่ โอ้ สะออน สะออนหญ้าหลายนะครับ ผมก็สะออนหญ้า เห็นแล้วสะออนคัก กะคลิปนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีมาบ้านอ้ายมาเห็นก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งนั่นไปนะครับ ข้อมูลกับเจ้าของก็ <laughs> บ่มีนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าบ่เห็นเจ้าของนะครับ ก็มาถ่ายเลยนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้บ่าวม็อบกับช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กันและกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ